สวัสดีครับผม ฝ่าย Channel ชัยมงคลครับมื้อนี้ก็มาเที่ยวที่หาดพัทยาครับ อ่ามาเที่ยวหาดพัทยาพอดีมื้อนี้ผมมาพ้อควายนะครับเล่มหญ้าอยู่ริมหาดพัทยาครับมื้อนี้ก็ได้สิพา อ่าพี่น้องมาเบิ่งแต่ว่าเจ้าของเพิ่น บ่เห็นนะครับ เจ้าของจักไปทางใดเออ ก็เลยขออนุญาตเพิ่น ฝากกับคลิปไปนี่แหละว่าขออนุญาตถ่าย คลิปควายในเด้อไว้เถอะเบิ่งอยู่หาดพัทยาครับพี่น้อง เอา เอออยู่หูก็มีอัน มีกิบหนีบย่างดีครับควายก็อาจสิอายุประมาณจักสองปีนั่นแหละ พี่น้องอาจจะคิดว่าเอ้าหาดพัทยาจังไดจัง มันมีควายครับ หาดพัทยาหน้าเชือกเด้อครับเด้อหน้าเชือกมหาสารคามเฮานี่แหละ อ่าเพิ่นมีหาดพุ่นล่ะมีหม่องนั่ง ชมวิวงามตัว ยามมื้อแลงนี่อากาศดี นะครับถ้าแวะผ่านมาทางอำเภอนาเชือกนะครับก็ แวะมาเที่ยวเบิ่งครับ โอ้ยควายทุกตัวเพิ่นใส่กิบใส่หูพร้อมนะครับ เจ้าของเพิ่นจักไปทางใดครับ อ่าจะให้เบิ่งควาย กับบรรยากาศไปนำกันนี่แหละครับ โอ้ยตัวซ้ำกันเพิ่นไปเลือก ตัวซ้ำกันมามาเลี้ยงเลย เออมีกิบพร้อม นี่ครับ <laughs> อายุก็สิประมาณสองปีกว่าๆนี่แหละ อ่า มีเป็นระยะครับบุญถ้าบุญก็มีอีก <coughs> หาดพัทยาน่าเชื่อกะ เป็นหม่องที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับเด้อ อันนี้ก็ปักจิบคือกันครับที่หู เออตัวซ้ำกันเลย โอ้ <laughs> อ่ะถ้าคุณก็มีครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ฟังทางพูนเพิ่นก็ปลูกผักครับมีทุกผักเลย อยู่ไกลน้ำก็ปลูกผักงานนี้เป็นหน้าหนาว บรรยากาศยามแลงนี่โอ้หม่องนี่สุดยอดเลย เอาเท่านี้ยังจังไดมากได้สันนี่
ก็ มาเที่ยวคือกันล่ะมาแบบว่ามันมาชมวิวงามก็เห็นควายแปลก
โอ้ ย มาสิลักมาผู้เดียวตัวนี้บ่แม่นตัวนี้
ๆโอ้ยบ่พอกันดูมาเห็นควายแปลกๆคือยังโตซ้ำกันดีแท้เนาะบ้านนี้
โอ้ควายเพิ่นสิมีกิบปากหูสุดโตเด้
โอ้ เรียกมาตัวซ้ำกันเลย
เพิ่นไปซื้อมาแต่ไสบ่นี่
แต่ว่าบ่ มันงามมันแปลกๆก็เลยย่างลงมา
นี่ก็ตัวหนึ่งครับ
ตัวซ้ำกันเลย ที่จะโตกี่ตัวป้องแป้ง
<laughs> กินแล้วก็นอนน้ำโอ้จะเป็นมีความสุขครับ
งามงาม ผมมีแนวปักหูครับ
นี่ ตัวนี้อยู่ในน้ำลงไปไกลบ่ได้ มีกิบปักหู
โอ้
คือกัน หรือว่าเพิ่นมาปักเองหรือว่าเพิ่นไปซื้อมาแต่หม้องไหนบุนี่ เออ
ตัวมันก็ บักบักไกลกันเนาะ
เออ
ตัวเท่ากันเลย
มีสุดโตเลยกิบปักหูสุดโตหรือเพิ่นปักเองหรือว่าเพิ่นไปซื้อมาจากฟาร์ม ทางไหนก็บ่รู้เจ้าของเพิ่นบ่บ่อยู่ครับ อ่าขออนุญาตถ่ายเพิ่นทางผ่านคลิปไปนี่ละ
นั่งนั่งรอเจ้าของคนอยู่แล้วก็
แต่ว่างามตัวนี้งามอีหลีนี่นี่ควายแม่นี่สองแม่มองมองนี่งาม
ถาม
เอ้ยงามแท้ ขาวจนพรอยู่ นั่นนั่น
โอ้งามงาม แอคชั่นให้คนไทยพร้อม
อืม <laughs> งามอยู่พี่น้อง อาไปเบิ่งตัวสุดท้ายครับทั้งพี่ ทั้งเบิดมีหกตัวพุ่นลามไป
โอ้ตัวนี้มัน งามมัน
แต่ว่าตัวนี้เก็บหลุดบ่ เห็นหูเป็นแหวงแวงอยู่
อ้วนอ้วนอ่องป้องเลยนะ
เอออ้วนอ่องป่องดีดีตัวนี้วิตาหัก เออว่าต้องย่านว่าต้องย่าน เจ้าของไปอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ฮู้ว่าสิถามเพิ่นแบบใดให้พี่น้องเบิ่งซื้อดอกคลิปนี่
เห็นมันงามแปลกดีตัวมันซ้ำกันเลย
<laughs> เออตัวซ้ำกัน แต่ว่าเก็บอยู่หูนี่หลุดออก มาจับเนี่ยมา เออ
โอ้ งามงาม แอดติ้งนายท้ายพร้อม
เออ
บรรยากาศก็ดี ทะเลนาเชือก
ครับ นี่ก็เป็นทะเลนาเชือกเลยครับ เด้อพัทยา สองเพิ่นบอกวางสั้น แล้วก็ สะพานไปผ่านมาเลยครับอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ มาแวะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ กว้างขวางครับสุดลูกหูลูกตาเว้ยพุ่นล่ะ
เงียบคนก็บ่ค่อยหลาย มาพักผ่อนได้
ครับเอาละครับจบจบคลิปซ้ำนี้ครับขอบคุณอะไรครับไฟชาแนลชัยมงคล ขอบคุณในหลายที่ ชมคลิปขอบคุณที่ติดตามนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ